สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับ Exchange ที่ชื่อว่า Zipmex ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับ Zipmex นะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักนะครับ Zipmex เนี่ยเป็น Exchange นะครับที่ให้บริการนะครับสำหรับนักลงทุนคริปโตนะครับผมคล้ายๆกับทาง Binance แล้วก็ Bitkub นั่นเองครับทีนี้เนี่ยเจ้าตัว Zipmex ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับหลายๆ Exchange นะครับที่อยากให้นักลงทุนนะครับผมหรือว่าคนที่อยากจะลงทุนเนี่ยในโลกของคริปโตนะครับมาทำการฝากเงินนะครับกับทาง Exchange นะครับโดยนะครับก็มีโปรแกรมเนี่ยที่ชื่อว่า ZipUp กับ ZipLock นะครับของทาง Zipmex ฝากเงินเอาไว้นะครับผมแล้วได้รับผลตอบแทนนะครับหรือว่าเขาเรียกง่ายๆคือเป็นดอกเบี้ยนะครับในทางคริปโตนะครับการฝาก ZipUp กับ ZipLock เนี่ยกับทาง Zipmex เนี่ยถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับกับทาง Binance เนี่ยก็คือการ staking นั่นเองครับซึ่งผลตอบแทนนะครับของเจ้าตัว ZipUp กับ ZipLock ตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าในโลกของคริปโตเนี่ยโลกที่ไม่มีตัวกลางนะครับผมค่าดำเนินการนะครับของการจัดการเนี่ยของ Exchange เนี่ยมันจะถูกกว่านะครับการที่เราเนี่ยฝากเงินนะครับเงิน fiat หรือว่าเงินกระดาษเนี่ยในโลกนะครับของการเงินทั่วๆไปมันก็เลยทำให้อัตราผลตอบแทนนะครับผมของการฝากเงินเนี่ยกับทาง Exchange นะครับเหล่านี้เนี่ยมีอัตราผลตอบแทนเนี่ยที่สูงกว่านะครับทีนี้นะครับเรา Exchange เหล่านี้นะครับก็จะต้องนะครับผมเอาเงินนะครับผมที่เราฝากไปนะครับไปทำการลงทุนณที่ใดที่หนึ่งนะครับหรือว่าไปทำวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับมานะครับผมแล้วเอากำไรส่วนนั้นนะครับมาแจกจ่ายให้กับคนที่ฝากเงินกับเขานั่นเองครับถ้าพูดถึงในโลกของเงิน fiat หรือว่าเงินกระดาษเนี่ยทางธนาคารนะครับเขาก็จะเอาเงินฝากของเราเนี่ยไปทำการปล่อยกู้นะครับหรือว่าไปทำการลงทุนในกองทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้ผลตอบแทนมาแล้วก็มาจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับทางเรานั่นเองครับซึ่งในโลกของคริปโตเนี่ย Exchange เหล่านี้เนี่ยก็ทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือเอาเงินของเราเนี่ยไปทำการลงทุนนะครับเพื่อมาทำการแจกผลตอบแทนให้กับทางผู้ที่มาฝากเงินหรือว่าผู้ที่มาลงทุนนั่นเองครับทีนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับทาง Zipmex นะครับต้องบอกว่า Zipmex เนี่ยเอาเงินที่ไปฝากนะครับผมไปทำการลงทุนนะครับกับทาง Zipmex Global ซึ่งทาง Zipmex Global นะครับนั้นก็ไปทำการลงทุนอีกทีนะครับกับทาง BBL กับ Celsius ครับซึ่งต้องบอกว่าทั้ง BBL กับ Celsius เนี่ยตอนนี้เนี่ยประสบปัญหานะครับทางด้านภาวะทางด้านการเงินนะครับก็เลยนะครับทำให้เนี่ย Zipmex Global เนี่ยไม่สามารถที่จะดึงเงินนะครับออกมาจากทางเจ้าตัว BBL หรือว่า Celsius ตรงนี้ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับทาง Zipmex Thailand เนี่ยไปลงทุนกับทาง Zipmex Global นะครับเมื่อ Zipmex Global ไม่สามารถที่จะ ดึงเงินนะครับจากทาง b b e l กับเจ้าตัว Celsius ได้นะครับ Zipmex Thailand ก็ไม่สามารถที่จะดึงเงินมาจาก Zipmex Global ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งเมื่อไม่สามารถที่จะดึงเงินมาได้นะครับทาง Zipmex เนี่ยก็เกิดภาวะที่เขาเรียกว่าภาวะขาดสภาพคล่องนะจนในที่สุดนะครับทาง Zipmex เนี่ยก็ประกาศนะครับระงับการฝากถอนชั่วคราวก่อนนะครับซึ่งนะครับผมทาง Zipmex เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ปิดตัวไปแต่อย่างใดนะครับเขาก็ยังออกมาไลฟ์สดนะครับผมเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นนะครับผมโดยนะครับผมเขาบอกว่า target ต่อไปนะครับก็คือว่าทาง Zipmex เนี่ยก็จะคงทำการฟ้องร้องนะครับผมกับทาง Zipmex Global นะครับเพื่อนำสินทรัพย์กลับมานะครับผมและอีกทั้งนะครับทาง Zipmex เนี่ยก็ยังประกาศว่าอาจจะขายนะครับบริษัทในบางส่วนนะครับผมเพื่อ ดึงเงินกลับขึ้นมาหรือว่าเพิ่มสภาพคล่องให้กับทางบริษัทนั่นเองครับก็ยังไงเนี่ยทาง Zipmex เนี่ยจะ ประกาศตัวหรือว่าดำเนินการยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ